กิจการของริชชี่ค่ะ วันนี้ทางทีมงานจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราว 3 กิจการของริชชี่นะคะ พาก็อตเนี่ยไปดูลาดเลาเตรียมที่จะช่วยกันบริหารค่ะ เตรียมตัวเป็นเขยชาวดอยกันแล้วนะคะ ขึ้นเขาฝากตัวกับต้นตระกูล 3 ธุรกิจที่เชียงใหม่ ริชชี่อรเนตรดูแลก่อนจะพาแฟนพระเอกชมกิจการ ลุ้นช่วยกันสานต่อค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เขาน่ารักกันจริงๆนะคะ ก็อตส่งความหวานด้วยทริปเชียงใหม่ริชชี่เองแล้วเปิดเผยภาพเป็นภาพที่คุณแม่เองนั้นก็ยินดีต้อนรับนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เขาน่ารักมากๆค่ะ ล่าสุดนี้ก็อตริชชี่ทั้งคู่รับฉายาว่าคนคลั่งรักแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามีภาพคู่ออกมาให้ได้เห็นกันบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะวันพิเศษหรือวันสำคัญใดๆก็ตาม ก็อตอยู่ด้วยกันเป็นโมเมนต์ที่ดีๆ มีเรื่องราวดีๆ ล่าสุดนี้ทางด้านของหนุ่มก็อตและสาวริชชี่เนี่ยขอใช้วันว่างให้เป็นประโยชน์แล้วค่ะ โดยการส่งท้ายปีเก่ากับทริปแอ่วเมืองเหนือไปเที่ยวบ้านของริชชี่หวานใจที่จังหวัดเชียงใหม่ ทริปนี้ทั้งคู่เองนั้นก็จับมือไปพร้อมกันแล้วค่ะ ได้เห็นภาพที่น่ารักของแม่ริชชี่ต้อนรับลูกชายอีกหนึ่งคนอย่างดีเลย แม้ว่าจะยังไม่มีภาพคู่ของก็อตริชชี่ออกมาให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่ แต่ก็สัมผัสได้ว่าโอ้โห ในความหวานนั้นเนี่ยมันทะลุเฟรมออกมากันเลยทีเดียวแล้วค่ะ เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ ซึ่ง3ธุรกิจนี้นะคะที่เราจะพาไปดูเนี่ยก็เป็นธุรกิจของครอบครัวสาวริชชี่ค่ะ ที่มีความสุขมากๆ เราได้เห็นภาพจากการส่งต่อความสุขนี้นะคะ โดยทางด้านของทั้งคู่ก็ได้มีการไปดูไร่ชาแล้วค่ะ แล้วก็รวมถึงไปช่วยน้องๆนะคะ อยู่ที่บนดอยเป็นชุมชนเล็กๆ เอาของไปบริจาค แล้วก็เอาไปกระจายในที่อื่นๆ ได้ไปเจอญาติผู้ใหญ่ของน้องริชชี่หมดเลยครับ จริงๆเจอครบเลยนะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ญาติๆครบเลย เพราะว่าเขาเนี่ยก็มีโฮมสเตย์อยู่ครับ มีโรงแรมอยู่ที่อำเภอฝางไปเที่ยวได้นะครับ เรียกได้ว่าฝากตัวเลย ไปฝากตัวด้วยนั่นแหละครับ แล้วก็ไปทำธุรกิจไปทำกิจการดีๆร่วมกัน พอที่เห็นหนุ่มก็อตเขาสัมภาษณ์แบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าไม่ต้องรอลุ้นอะไรให้เสียเวลาเลยละค่ะ หากทั้งคู่พร้อมจะเผยข่าวดี ต้องอีกไม่นานนี้ และอีกไม่นานเกินรอ เพราะทั้งครอบครัวสาวริชชี่ และพี่น้องบนดอยปู่หมื่นได้มีการต้อนรับหนุ่มคนนี้เป็นอย่างดี ส่วนเรื่องกิจการนั้นยังมีการนำพาไปเยี่ยมชมอีกด้วยนะคะ เตรียมตัวช่วยกันสืบต่อกิจการบนดอยปู่หมื่นได้เลยล่ะค่ะ